ภาพจากอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนนะครับแสดงให้เห็นสภาพพื้นที่หมู่บ้านเจียจันตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ครับที่ตำรวจและทหารระดมกำลังติดตามตัวนายจายจกา ผู้ต้องหาคดียาเสพติดใช้ปืนยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.นาหวายเสียชีวิตเมื่อสามวันก่อน หมู่บ้านเจียจันมีภูเขาล้อมรอบครับโดยท้ายหมู่บ้านจะเป็นเส้นทางเดินเท้าของชาวบ้านไปยังพื้นที่ทำกินแต่หากเดินข้ามภูเขาต่อไปอีกสองกิโลเมตรก็จะเข้าสู่ประเทศเมียนมาครับซึ่งเป็นเขตปกครองของชนกลุ่มว้าโดยทหารชุดเฉพาะกิจชัยานุภาพกองกำลังผาเมืองประสานไปยังทหารเมียนมาและว้าขอให้ช่วยจับกุมผู้ต้องหารายนี้แล้ว ตำรวจได้นำภาพถ่ายผู้ต้องหาออกมาแจกจ่ายให้กับชาวบ้านในพื้นที่หมู่บ้านชายแดนครับเพื่อที่จะหาเบาะแสและล่าสุดมีการเพิ่มรางวัลนำจับจากเงิน หนึ่งแสน บาทเป็นจำนวน สองแสน บาทแล้วครับ
ประเมินว่ายังหลบหนีอยู่ในบริเวณประเทศไทยเราครับ
ก็เชื่อว่าน่าจะได้ตัว
ก็ เราพยายามอย่างเต็มที่ครับครับ ส่วนที่ บอกว่า มีแนวโน้มไหมที่ว่าจะไปหลบหนีไปทางนั้นคือคนหนีก็พยายามจะหาช่องทางเนื่องจากว่าเป็นช่องทางธรรมชาติและเป็นแผ่นดินต่อแผ่นดินเนี่ยก็มีก็มีก็มีแนวโน้มครับที่ว่าจะหลบหนีออกไปยังประเทศพม่าแต่เราก็มีการประสานกับทางฝ่ายทหารพม่าอยู่แล้ว
ตำรวจระบุนะครับว่านายจายจกามีพฤติกรรมจำหน่ายยาบ้าและเฮโรอีนครับจึงได้ติดต่อล่อซื้อเมื่อคืนวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาแต่ขณะเข้าตรวจค้นผู้ก่อเหตุใช้อาวุธปืนลูกซองยิงสิบตำรวจโทสรัญยูสิงห์คำผบ.หมู่สืบสวนสภ.นาหวายเสียชีวิตครับและร้อยตำรวจเอกจิรพลวังแสงรองสารวัตรสืบสวนสภ.นาหวายได้รับบาดเจ็บครับ